อันนี้ไม่ใช่กัญชาจริงนะคะ แต่ว่าเป็นของแมวนะคะ เป็นเหมือนผักอะเหมือนผักชีอะไรแบบเนี้ย
ใช่แต่ถ้ากินทั้งหลอดนี้ก็ เมสซี่ลูกเมสซี่
ไม่สิ
เมสซี่
กัญชาไม่จ๋ากัญชาไม่จ๋ากัญชาไม่นี่ก็
เมสซี่ เมสซี่
กัญชาไม่กัน
เมสซี่ เดี๋ยวเรามี challenge นะฮะเรามี challenge มาให้วันนี้
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราจะให้
ทำยังไงบ้าง
cat ลองอุ้มแมวตัวอื่นจะดูปฏิกิริยาว่าเขามีอาการห่วงไหมครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามา challenge กันครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราส่งน้อง cat เนี่ยไปอุ้มแมวทางด้านนู้นนะฮะเดี๋ยวจะดูปฏิกิริยาว่า
ซึ่งแมวก็บอกว่าแมวแมวแมว
พอ cat ก็บอกว่า
ฮะ อุ๊ยอุ๊ย
ไม่สนใจ
นู่นนู่นลูกนู่นลูก
เฮ้ ยเขาเห็นเมื่อกี้เขามอง
โหแล้วเขาหันมานี่เลยอะ
แล้วเขาหันหน้ามันนี่
ทางนู้นลูกนู่นดูเขาอุ้มแมวแล้วลูกดูเขาอุ้มแมวตัวอื่นแล้วอะ
มุดอย่างเดียว
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 
อุ้ยอุ้ย
เขาก็มองนะ
เขา
มองแต่เขาก็
อยากรู้นะเขาพูดคิดยังไงบ้างนะ
เดี๋ยว challenge ต่อไปนะฮะ
ค่ะ
เราจะมาดูว่าน้องแมวเนี่ยจะเข้าไปหาใคร ระหว่างคนที่เขารักมากที่สุด แบบไม่มีอะไรเลยนะคุณต้องเป็นตัวเปล่าเลยนะ ส่วนน้อง
ใช้ความเป็นเจ้าของเลย
ส่วนน้อง cat
เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
มันต่างกันเกินไปเดี๋ยวคนเขาส่งSMSมาด่าพี่หรอกคนที่เขารักหนูอ่ะ
มีปะวะ
โอ้โหไม่มี
จะมีของมาล่อนะเดี๋ยวหาก่อนโอเคเอา3อย่างนี้ มีขนมเลียของแมว
ค่ะ
ขนมเลียของแมวให้ cat นะครับแล้วก็กัญชาเดี๋ยวไปใส่แกง
ให้แมว อันนี้ไม่ใช่กัญชาจริงนะคะแต่ว่าเป็นของแมวนะคะเป็นเหมือนผักอะเหมือนผักชีอะไรแบบเนี้ย
ใช่แต่ถ้ากินทั้งหลอดนี้ก็ เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าใครเรียกน้องแมวแล้วแมวเขาจะเข้าไปหา
เราให้เขาวางอยู่บนนี้ไหมให้เราให้เขาอยู่บนนี้ไหม
เอาเดี๋ยว เอาเต็มตัว
มา
1 2 3เริ่ม
มิซี่
ชื่ออะไรอ่ะ
มิซี่
มิสซี่มิสซี่
มิซี่
มิสซี่ลูกมิสซี่
มิซี่
มิสซี่
กัญชาไม่จ๋ากัญชาไม่จ๋ากัญชาไม่นี่ก็
มิสซี่ มิสซี่
กัญชาไม่กัน
มิสซี่
ชาไม่จ้า
เมสซี่
กัญชาอร่อยอันนี้อร่อยกว่ามิสซี่อันนี้อร่อยกว่ามิสซี่อันนี้อร่อยกว่านะ มิสซี่ มิสซี่อันนี้อร่อยกว่ามึงเคยดูไหมล่ะของใหม่อ่ะ
โอเคน้องแคทชนะ
โอ้ไม่ยุติธรรมอ่ะ
ไม่หรอกเราลืมเช็คไง ว่าแมวมานานแล้วหิว
ใช่
เราก็จะเอาอันนั้นให้เขาไปไง
อุ๊ยอุ๊ย มิซี่มิซี่นี่อันนี้
เอาว่าไม่เอาเฮ้ยไม่เอา
นะ
เขาสายธรรมะธรรมโม